ກາບສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ມາພົບພໍ້ກັບສາວປານแม่ลูกอ่อนอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ย สาวปานน้องสาวหล้าอีกแล้วเนาะ มายามเช้าๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้เนาะ 2 คืนเลย บ่ได้ถ่ายคลิป 2 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย เนื่องโอกาสว่าลูกชายบ่อยู่พี่น้องเอ้ย จักแม่นเพิ่นเจ็บหยัง จักแม่นเพิ่นเป็นหยังเนาะ มีแต่ไห้กับไห้ แบบเบิ่งแถวอันขานี่ก็บ่มีบ่อนแดงบ่อนปูกเนาะพี่น้อง แต่มันน่าจะเป็นแบบสะดือนะพี่น้อง สะดือสิเซา หรือว่ามันเจ็บมันเข่งบ่ สาวปานก็บ่ฮู้เนาะ เบิ่งตาสาวปานนี่พี่น้อง บ่ได้นอน อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ คลอดลูกแล้วก็อ้วน แต่ว่าพยายามลดอยู่พี่น้อง ลูกก็บ่ได้ดูดนมตัวเองดอก แต่ก็มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นมาเม้นสาวปานเนาะว่า แปลกจัง คนลาวทำไมไม่ให้ลูกกินนม งานการไม่ได้ทำ บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ แต่คันว่าลูกมันกินกะ เขาเจ้าก็ให้กินคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบ่เชิงว่าจะบ่ให้กินเลย หรือว่าจะซื้อ มีเงินซื้อเนาะ คันจำเป็นก็บ่ได้อยากซื้อ บ่ได้อยากเลี้ยงด้วยแบบวิธีแบบซื้อของเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวปานนี่บ่ได้อยู่ไฟพี่น้อง สาวปานนี่กินฮากไม้ผสมเหล้า และทีนี้เนี่ยเหล้ากับฮากไม้นี่มันฮ้อน สาวปานเลยเอาให้ลูกนี่ดูดเต้าเนาะ พอดูดแล้วกะดูดปุ๊บบ่ทันฮอดถึงท้องซ้ำพี่น้องเอ้ย ลูกทางนี้ก็ออก แบบว่าอึออกมาแบบเจียกๆเลยนะ กินปุ๊บขี้ปั๊บ เว้าง่ายๆก็คือขี้อะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินปุ๊บอึปั๊บ กินปุ๊บอึปั๊บ สาวปานก็เลยว่าสังเกตเบิ่ง น่าจะเป็นนำแบบอันเหล้าอันนี้พี่น้องเอ้ย สาวปานก็เลยหย่าให้ลูกดูดนมสาวปานเนาะ ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อ ถ้าออกไฟแล้ว ถ้าออกแบบฮากไม้แล้ว สาวปานจะให้กลับมาให้ดูดอีก แต่พอออกจากฮากไม้แล้วลูกบ่ดูดเลยพี่น้อง สาวปานก็เลยจำเป็นซื้อนมให้ลูกกินเนาะ โดยก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บางท่านก็นมจะบ่มาเลยเนาะพี่น้อง บางคนก็จะบ่ดูดของนมแม่ แล้วก็บางเทื่อก็มันสิบ่ทันสมัยส่ำอยู่ไทย แบบซื้ออันปั๊มอันหยังแบบนี้นะพี่น้อง ลูกกำลังนอนในแอวแน่ นอนในแอวแน่ แบบคล้ายๆด้วยเจ็บสะดือ แบบกำลังสิเซาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จักแนวเฮ็ด ยังน้อยเกิน สาวปานกะบ่ได้หลับบ่ได้นอน 2 คืนนี่พี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องโทรศัพท์ อันคลอดลูกแล้วบางคนก็ให้สาวปานหนีบ ให้สาวปานซื้อถุงน้ำร้อนมา สาวปานก็เฮ็ดตามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ลดเนาะ เบิ่งแน่แขนสาวปาน เป็นมัดเป็นมัดเลยพี่น้อง แต่ว่ากะโตนี่ก็ธรรมดาอยู่ ขากับแขนเนาะ ลูกก็แอว แบบจักเจ็บไสพี่น้องเอ้ย คันว่าอุ้มแล้วก็มิด คันอุ้มแล้วก็มิดเนาะ แต่สาวปานก็สิบ่ค่อย บ่อยากอุ้มปานใด ย้านเพิ่นติดมือ ดึงมือ เดี๋ยว FC ก็สิว่าอีก เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นไห้สาวปานสิอุ้ม นี่เด้พี่น้อง แบบนอนสักกะแลวกะแลวหั้นนะพี่น้อง แบบอีตาอีตนเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด ว่าเพิ่นมักขยุก สาวปานได้เอาผ้าผืนใหญ่ปกเนาะ เด้ หน้าเริ่มม้างแล้วพี่น้อง หน้าเริ่มเปลี่ยนเด้ โดย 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 เจ็บไสเด้ อันนี้ จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย สาวปานก็บ่ฮู้เนาะ ว่าหาบาดหาแผลก็บ่เห็น ว่าเสียบท้องยึงท้อง สาวปานก็ทากับบิ๊กใส่อยู่พี่น้องเอ้ย ว่าโตฮ้อนเป็นไข้ก็บ่แม่น เป็นหวัดก็บ่แม่น จักเพิ่นเป็นหยัง เบิ่งปากเพิ่นแหน่ <laughs> หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าเริ่มใหญ่ออก ใหญ่ออกแล้ว กินนมก็หลายอยู่ขึ้น หลายขึ้นเนาะ สาวปานสังเกตมีแต่สะดือหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าสะดือเพิ่นหล่นแล้วมันเป็นหนองหั้นนะพี่น้อง เป็นหนอง สาวปานก็พยายามแบบล้างแผลตลอด 24 ชั่วโมง แบบเห็นเลือดเห็นหยังออกมา สาวปานก็ซับ แล้วก็ทาผงวิเศษใส่แหน่ ทายาทาหยังใส่ แต่ว่าเขาเจ้าว่าเป็นนำแบบ ย้านแบบแถวขาแถวหยังโปกบ่ แสบบ่ บัดสาวปานเบิ่งก็บ่มีเลยพี่น้อง ตอนแรกสาวปานคิดว่าเพิ่นฉี่แล้วเพิ่นแสบเพิ่นหยัง แต่พอเช็ดพอหยังทาแป้งใส่ตลอดก็บ่เห็นให้มันแดงมันหยัง ถ้ามันแสบมันก็ต้องมีแดงมีหยังเนาะพี่น้องเนาะ จุเจ้าว่าบ่ อันนี้มันก็บ่แดง มันก็บ่โปก มันก็บ่แสบพี่น้อง แต่ว่าเวลาเพิ่นตีงนี่เพิ่นสิเจ็บแถวช่วงขาช่วงอันนี้นะ เพิ่นสิเฮ็ดสั่นลอยๆ แบบเพิ่นดิ้นเพิ่นหยัง แต่สาวปานสังเกต สาวปานมันมีสะดือบ่อนเดียว พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งคันเพิ่นตีงคิงว่าใดเพิ่นสิเจ็บบัดนั้น สาวปานว่าเป็นนำสะดือ เพราะว่ามันเกี่ยวกับแถวท้องหั้นนะพี่น้อง มันเข่งมันคับเนาะ จั่งใด ถ่ายมันยังหน้าแดมๆ อยู่เด้อ หน้าแดมๆ คมๆ ดั้งโด่งๆ บัดเบิ่งมื้อนี้แก้มเบะเลยพี่น้องเอ้ย แก้มเบะ หลังแมบแล้ว <laughs> เบิ่งข้างๆ ดู ยังมีคือเก่าอยู่ เออ แปลกว่ะพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นเริ่มใหญ่ออกใหญ่ออก แล้วก็ดังเริ่มหายเลยบัดนี้ โอ้ ซักผ้าไว้ผืนหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ว่าสิไปตากก็บ่กล้าปะ เดี๋ยวเพิ่นขยุบขึ้นมาเพิ่นตีงเพิ่นก็เจ็บบัดนั้น นั่งอุ้มเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย จักเป็นบ่อนใด จักเจ็บบ่อนใด จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้สาเหตุเลย มีแต่แอแอ ตอนแรกคิดว่าวันศีล วันศีลก็บ่แม่น วันศีลมันก็วิดมาเด้เนาะ ย้านแต่เพิ่นบ่อ่อน ย้านแต่เพิ่นบ่นิ่มพี่น้องเอ้ย สองชั้น สามชั้น มีที่นอนแน่ มีผ้าแน่ มีแพรสองผืน ย้านเพิ่นบ่นิ่ม ย้านเพิ่นเจ็บ แพรก็เลือกที่แบบจะนิ่มสุดพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นไปหาซื้อมา อันนี้ก็นิ่มสุดเด้นี่ ปกท้องก่อนนี่ ย้านว่าผ้าแข็ง นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเวลาเพิ่นบิดคิงแล้ว เพิ่นสิไห้ เพิ่นเจ็บ อย่าไห้เด้อลูกหล่า อาย FC อายป้าลุงเด้อลูก เออ โอ้ ไห้พี่น้อง หน้าแดงเฮ็ด เจ็บสะดือเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักเนาะ จักมื้อใดลูกข้อยสิเซาเนาะพี่น้องเนาะ มี FC มียาตัวใดดีๆ ก็แนะนำสาวปานแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ยาตัวใดทาแล้วแผลแห้งเร็วน่ะเนาะ สาวปานกะจักสิว่าแนวใด กะเห็นลูกเจ็บกะอีตน หนึ่งมากะยังน้อยเกินนะพี่น้องเนาะ โดย แบบบ่สต็อกเลยแหละ <laughs> ถ่ายแบบบ่ต้องสต็อก บ่ต้องตัดอีกพี่น้อง โดย นั่งจังซี่แหละเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย นั่งเอาลูกแล้วก็เห็นลูกเจ็บแล้วก็อุ้มขึ้นมา เห็นลูกเจ็บแล้วก็อุ้มขึ้นมา อ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่ำกับสาวทองเลยตอนนี้ <gasps> เอ้ย อ้วนแฮง ขออนุญาตนั่งแบบนี้เนาะ ปวดขาพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเบิดคืน นั่งเฝ้าเพิ่น มาพี่น้อง เว้าหลายบ่ห่าง กินข้าวก่อน กินข้าวกับป่นปลา แกงหน่อไม้ ป่นปลาแกงหน่อไม้พี่น้อง กินข้าวบ่นอนเลยพี่น้อง บ่ได้ไปนั่งกินอยู่นอก ย่านอันลูกไห้ กินกะในบ่นอนกะเฮากะ <laughs> บ่ได้ให้มันเหี่ยเนาะ กินกะ เบื่อกินหลาย ตุ้ยแฮงเลย จะสิลดลงดูเนาะ จะพยายามลดนะพี่น้อง หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้บงนะพี่น้อง บ่กล้ากินหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้หนามเนาะ อ่อนคัก ได้พี่น้อง กินหลายก็ตุ้ย สาวปานก็สิไปหาตากผ้าก่อนพี่น้องเอ้ย คือสินอนโดนเติบออกมานี้เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวปานก็สิขอจบคลิปไปแล้ว มักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจสาวปานแม่ลูกอ่อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี